ก็สวัสดีผม อันนี้มาถ่ายอะไรนิดหน่อย ผมสงสัยว่ากัปตันยูนี่คืออะไรครับผม <laughs> เป็น มาเป็น เหมือนนายพลทหารชั้นสูงเลยนะ งงงอยู่เนี่ย กัปตันยูคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะผม งงง เอ๊ะกัปตันยู กัปตันยู เอาเป็นการ์ดวัตถุดิบเหรอ ไว้ทำอะไรเนี่ย ในอัลบั้มมีไหม ไม่มี เอ๊ะกัปตันยูไว้ทำอะไร กัปตันยูนี่เป็นการ์ดวัตถุดิบพิเศษนะครับผม เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน <laughs> ไม่รู้จะเสนออะไรดี งงๆอยู่เนี่ยครับผม